ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเป็นที่นิยมบนอินเทอร์เน็ต คุณก็แค่ต้องทำ อย่างเช่น YouTube และการมีจินตนาการที่ดี แล้วถ้าคุณกำลังมองหาไอเดียดีๆอยู่แล้วแล้วก็ วิดีโอนี้ช่วยคุณได้ ไปดูวิดีโอนี้กัน นอกจากนี้ในวิดีโอ คุณสามารถจัดงานเลี้ยงนีออนปาร์ตี้แบบง่ายๆด้วยไฟเรืองแสง มันดูเจ๋งไปเลย ผู้ชมของคุณจะต้องมีความสุขมากๆ คุณชอบวิดีโอตลก แต่คุณเหนื่อยที่จะเล่นแผลงๆใช่ไหม ในกรณีนี้วิดีโอ slow motion เป็นทางเลือกที่ดี วิดีโอพวกนี้จะมีคนดูเยอะเลยล่ะ ใครไม่รู้บ้างว่าการเรียนวิดพื้นที่ถูกต้องนั้นมันยากแค่ไหน ยังไงก็ตาม ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะเป็นนักกีฬาตัวจริงในสนามนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเป็นแค่การเล่นตลก ไม่ว่าจะยังไง วิดีโอออกกำลังกายก็กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ งั้นมายากลได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูน้ำนี่ไว้นะ ดูให้ดีนะ คุณช่วยฉันทำทริคนี้ได้ไหม ได้แน่นอน เสร็จแล้ว แค่ต้องระวังตอนทำมันนะ คุณต้องการจะทำวิดีโอที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายไหม งั้นคุณก็ต้องฝึกฝนเป็นเวลานาน หรือไม่ก็ขอให้เพื่อนช่วย มันง่ายจะตาย มาทำเคล็ดลับต่อไปกัน มาทำกันเลย ใช้เทปแล้วติดที่จับเพื่อความสะดวก วอลล่า วิดีโอนี้จะมีคนไลค์เป็นล้านเลยล่ะ ถ้าคุณติดสว่านลงไปบนเคสโทรศัพท์ของคุณ คุณจะได้วิดีโอที่ entertain มากเลย แล้วจะไม่มีใครรู้ว่านี่มันแค่เคล็ดลับ วิดีโอที่มีความคิดสร้างสรรค์กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก คุณแค่จะต้องหาอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ ยกตัวอย่างเช่น มีบางคนกำลัง action หน้ากล้องว่ามีมือกำลังดึงคุณ นั่นมันเจ็บไหมนะ ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นคนที่เก่งโยคะตัวจริง หรือไม่ก็เป็นนักมายากล มีคนดูเยอะเลยล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เคลียร์แล้ว ดินสอมันไม่คม วิดีโอกลับหัวก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์บนอินเทอร์เน็ต จำไว้นะ ต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันหกออกมา เพื่อนของคุณกำลังมีเดท และคุณอยู่บ้านคนเดียว มันมีไอเดียที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณกำลังสนุกอยู่กับแฟนของคุณ แค่ทาเล็บบนมือข้างเดียว ส่วนอีกข้างก็ใส่แจ็คเก็ตผู้ชาย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว จะมีหลายร้อยวิวรอคุณอยู่เลยล่ะ ทำอะไรสนุกสนุกกับแก้วใบใหญ่ ยังมีเคล็ดลับอื่นอีกมากมาย กดไลค์ก็ใช้เวลาไม่นาน ยังไงก็ตามวิดีโอใหม่ของเราก็ไม่นานเช่นกัน กด Subscribe ตอนนี้เลยจะได้ไม่พลาดมัน อุ๊ปส์ อ้าว เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย การตัดต่อที่ดีจะทำให้วิดีโอนี้น่าทึ่งมาก ถ้าคุณชอบเล่นตลกกับเพื่อนๆของคุณ คุณอย่าลืมอัดวิดีโอนะ คุณจะได้อีกหลายวิวมากกว่าพวกนักมายากลบนอินเทอร์เน็ต มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่จะได้เห็นบล็อกเกอร์ใหม่ๆสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ แหม บางครั้งมันก็เกิด ดูวิดีโอนี่สิ ตลกอะไรขนาดนั้น มาลองทำมันกัน เราต้องการกาวสองหน้า แล้วกระป๋องที่มีน้ำดื่ม และแอปพลิเคชัน คุณพร้อมหรือยัง นี่ไงเรา เจ๋ง วิดีโอนี้เจ๋งไปเลย เฮ้ย ดูนี่สิว่าฉันเจออะไร ฉันปล่อยมันลงไปดีกว่า ไม่ แล้วผมจะใช้อะไรทำวิดีโอใหม่ๆ โอ้ <laughs> ฉันแกล้งคุณแล้วคุณก็เชื่อด้วย เอาโทรศัพท์ของผมคืนมาเลย ไม่ต้องมาอิจฉายอดวิวผมนะ มาต่อกับวิดีโอเจ๋งๆ อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่กลัวเปียก มุมที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญของวิดีโอยอดนิยมต่างๆ ดูสิว่าวิดีโอนี้ต้องใช้ความชำนาญกับกระจกมากแค่ไหน การแกล้งเพื่อนไม่เคยหลุดเทรนด์บนอินเทอร์เน็ต โอ้แล้วเขาทำงั้นได้ไงอะ วิดีโอนี้ต้องเป็นที่สนใจมากแน่ๆ คุณชอบเคล็ดลับพวกนี้ไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน